นกมาไหน
บอยเข้ารถทะเบียนรถคันนี้ พี่พี่ขับมาลงนะ เดี๋ยวเอาคันนี้ออก
พ่อมานี่ดิ พ่อ พ่อมานี่ ไปซื้อดอกบัว
ขบวนกำลังจะเริ่มเลยนะครับแต่วงเชิญเลยครับนำหน้าเลยครับ
ตังมียัง
แต่วงเป็นคันแรกเลยครับนำหน้าเลยครับ
เอากี่กำบอกด้วยนะ
ดอกบัวมาหนึ่งกำแล้วก็
โอมไอโอม ได้แล้วมั้ง
จะเป็นการ เลี้ยงพระเพลฉลองพระใหม่ที่วัดเลยนะครับ ที่วัดหวายเหนียวเลยนะครับ
เดี๋ยวเวลาจะโปรยเราค่อยเทใส่ให้
รถแต่วงนะครับเลี้ยวซอยเซเว่นนะครับแล้วก็ลงกลางซอยประมาณนั้นนะครับ
ไม่ได้เรียกขวัญนาคเลย
เลี้ยวที่ซอยเซเว่นนะครับ
รถวิ่งด้วย
เชิญครับมานำหน้าเลยครับแต่วงครับ
ปันโห ต่อแห่หน้ากันดี ดีครับทุกคนดี แกนี่ก็เป็นขัดใจใคร
เข้าไปด้วย
เสียให้บอ เสียให้บอ สลัดให้คุณ ไหล โอ้ดีไม่ใช่เหลือ เอาโอ้ดีได้แล้ว ทำเสียงมันกว่า
เมื่อกี้ตีหมื่นกว่านะคือได้กำไรเลยกำไรที่เจ๊มา ได้ได้อยู่เลยแหละ เมื่อวานเนี่ยเสียประมาณเท่าไหร่ประมาณกี่วะ สี่พันกว่า อ่าแต่สี่พัน เสียไปอย่างเสียไปเท่าไหร่ เอามึงไปเท่าไหร่ พันหนึ่ง
เราเราใช้แล้ว
เออ เขาเขาเอาไม่พันเขามี พันหนึ่ง ได้ครับ ปิงแบงมันมันมันตายมันตายไปแล้วนั่งเลย ทีแรกคิดว่าหมื่นอะ ก็หมื่นนะก็สื่อหมื่นเท่าไหร่เองไอ้เหี้ยแต่บอกมา
บัดนี้นะครับก็ได้เลิกกันเป็นมงคลและก็เวลาพอสมควรนะครับเราจะเคลื่อนขบวนแห่แหนเจ้านาคไปสู่วัดหวายเหนียวณบัดนี้ครับ
อะไรวะซื้อเจ้าปัญหา เข้ามาเล่นแม่งเข้ามาเล่นน่ากินจริง ไอ้มือเขาเกือบสองหมื่น แล้วถ้าเขาสื่อเจ้าปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอดูค่าข้อมัน
ก็ใช้ดิ
แต่วงบรรเลงครับ
ผมว่ายังอย่างเดียว แต่กูมีเว็บหลักกูอะมาให้พี่ปิงอะ กูคุมเลยเอาแค่ไอเนี้ยเอาแค่ค่าเว็บ และค่าคอมฮะ เออ
กูเล่นแบบเดียวกูไม่เคยได้เปลี่ยนที่
กูก็ไม่เคยเลยตั้งแต่พี่ปิงให้อันนี้มากูเล่นแต่มันอันนี้ตังค์มันเข้าง่าย
ว่าเต็มที่ป่ะ เต็มที่ป่ะ
แต่ว่าแหนมได้ไม่เยอะ
สองหมื่นสองหมื่นมั้ง เอาเมื่อวานอะเมื่อวานแล้วก็มาได้
แล้วตอนตอนขึ้นมาทำมือ
โอ้ยอย่าเพิ่งตกนะเทวดา <laughs> อย่าเพิ่งตก
รู้มันไม่เยอะ
เดี๋ยว ยูทูบ เปียก
แล้วตอนตอนแรกมึงบอกว่าเจ๊อยู่อ่ะก็
<laughs> ตอนนี้
ได้เงินตอน
พ่อนาคของเราก็จะได้ออก
ได้ตอนนี้ มือนะร้อนมือหนึ่งอะ
จาก บ้าน ไปอุปสมบทณวัดไหวเหนียวครับผมนะ ครับบ้านพ่อนาคกับบ้านผมก็อยู่ข้างกันนี่นะฮะ <laughs> ครับผมนะ ตอนนี้กำลังเคลื่อนขบวนออกเลยนะครับผมนะ